ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารจากเทศบาลนครขอนแก่นในช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทัน นายพีรพลพัฒนาพีระเดช นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พร้อมด้วยนายจรัมพรโชติเสถียร รองผู้จัดการใหญ่กลุ่มเทคโนโลยีธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง ในการให้บริการรับชำระค่าภาษี ค่าเช่า ค่าธรรมเนียม ผ่านระบบ เอส ซี บี Business Cash Management ระหว่างเทศบาลนครขอนแก่น กับธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการชำระภาษีของประชาชนจากการสำรวจผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษีในเขตเทศบาลนครขอนแก่นมีเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันเป็นการร่วมมือกันในการให้บริการระหว่างองค์กรภาครัฐและเอกชน สำหรับประชาชนที่จะชำระภาษีธรรมเนียมต่างๆ สามารถใช้บริการได้ทั้งสองทาง ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครขอนแก่น และธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา ที่ศูนย์ฝึกอบรมโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทัน นายธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สืบเนื่องจากในปัจจุบันได้มีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นภัยทางธรรมชาติ หรือภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลนครขอนแก่น ได้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยต่อภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน จึงได้จัดให้มีการอบรมขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยของอาสาสมัครอปพร อีกทั้งเป็นการเพิ่มจำนวนสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยให้เพียงพอตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่ให้มีนโยบายเพิ่มจำนวนสมาชิกอปพรทั่วประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละสองของจำนวนประชากร ในการฝึกอบรมในครั้งนี้มีผู้สนใจทั้งชายและหญิงเข้าอบรมจำนวนหนึ่งร้อยคน